วันนี้ดิฉันเองนะคะพร้อมกับทีมศึกษานิเทศนะคะและท่านผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการได้มา แวะเยี่ยมให้กำลังใจท่านผู้บริหารและก็คณะครูที่โรงเรียนบ้านขุนฝางนะคะ นะคะต้องขอแสดงความชื่นชมค่ะทั้งท่านผู้บริหารท่านผอ.จิรพงศ์นะคะรวมไปถึงคุณครู จากการพูดคุย ทำให้ได้เห็นว่าท่านผอ.และคุณครูเนี่ยมีความเอาใจใส่นะคะ กับเรื่องของเด็กนักเรียนเป็นรายบุคคลนะคะสามารถที่จะตอบคำถามแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวของเด็กๆ ได้เกือบทุกคนที่มีปัญหาและที่สำคัญเลยก็คือสภาพแวดล้อมของโรงเรียนเนี่ยร่มรื่นแล้วก็น่าอยู่มากได้มีโอกาสแวะเวียนมาให้กำลังใจวันนี้รู้สึกชื่นชมนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือดิฉันเข้าทุกชั้นเลยตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นม.3 ทุกชั้นเนี่ยใช้ DLTV เป็นหลักคุณครูมีความสุขกับการสอนแล้วก็เด็กได้เรียนรู้ในสาขาวิชาที่ไม่ใช่คุณครู ที่จบในวิชาเอกนั้นๆมาสอนก็ชื่นชมนะคะขอบคุณที่ร่วมกันขับเคลื่อนแล้วก็พัฒนาคุณภาพการศึกษาของเด็กขุนฝางเด็กของอุตรดิตถ์เขต1ชื่นชมและให้กำลังใจผู้บริหารและคุณครูขุนฝางทุกคนค่ะสุดยอดมาก